ใช่ไหม แต่2-3 โมงแม่ค่อยโทรไปแล้วกันว่างี้ใช่ป่ะ เราก็โทรไป พอโทรไปรับไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็นุ่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร คนก็ส่งข้อความว่าแม่อีกว่าคุณทำอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมนะคะคุณไปปลุกน้องนุ่นทำไมคะเดี๋ยวจะมีดราม่าอีก อะไรอ่ะ เราก็ถามว่านี่คุณ <laughs> ลาม่าดราม่าอะไรก็ไม่รู้ทำไมอะคะคุณทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะเราก็เลยบอกคุณนั่นนะคะไม่เหมาะสมที่ส่งข้อความมาเนี่ย คือดิฉันกับนุ่นนะคุยกันแล้วค่ะว่าปลุกกันนะก็ไม่ได้มีอะไรก็ ไม่เห็นมีอะไรเลยคุณนะส่งมาทำไมแม่บอกว่าต่อไปนี้คุณจะส่งมาคุณไม่จำเป็นต้องส่งมาบอกฉันเลย คุณเนี่ยไม่เหมาะสมคุณมาว่าจะเรื่องอะไรอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห2-3 คนนะเมื่อคืนเนี้ย แล้วถามว่าคุณทำไม่เหมาะสมนะคะนี่แต่ว่าแล้วก็มีคนที่บอกว่าใช่คนนี้ไหมที่โทรปลุกน้องนุ่นใช่แล้วคุณจะทำไมคะเราจะเขียนอย่างนี้อยู่แล้ว